สวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้ทำเมนู แกงส้ม ฮะ
แกงส้มอีกแล้ว
คนหนุ่มบอกว่าแกงส้มอีกแล้ว แต่ของเรานี่แกงส้มแกงส้มแกงส้มใต้แท้ๆเลยนะแกงส้มภูเก็ต
แกงส้มนะมันจะมีมันไม่ใช่ว่าเหมือนกันทุกครั้งนะ
ใช่ ใช่ใช่
บางทีแกงส้มปลาใส่อะไรบางทีใส่โชนใส่อ้อดิบบางคน
แล้วแต่พื้นที่นะ
แต่วันนี้เรามี
กรณีพิเศษ
ใส่แบบพิเศษ
ไอ้วัตถุดิบของภูเก็ตนะคะ
วันนี้เป็นแกงส้มอะไรก่อน
หญ้าหนัดกับหน่อถั่วดอง
ไม่แกงส้มอะไรก่อน
แกงส้มหัวปลามง
แกงส้มหัวปลามงนะ ใส่
ใส่ยานัดกับหน่อถั่ว
ยานัดนี่คือสับปะรดนะอันนี้สับปะรดแบบภูเก็ตนะ
กับ ใช่ กับ
แล้วก็
หน่อถั่วดอง
หน่อถั่วดอง
เนี่ยของพื้นเตของพื้นเมืองภูเก็ตเลย
เรามีความเปรี้ยวจากอะไรบ้าง
จากไอ้สับปะรด หน่อถั่วดอง
แล้วก็
แล้วก็ส้มควาย
ส้มแขกนะ
ส้มแกงแล้วเติมรสชาติให้ความหอมก็มะนาวสด
แล้วก็ โอเค
นะ
แล้วก็เหมือนเดิม
โดยเฉพาะเครื่องแกงของเรา สุกพิเศษ
ใช้เครื่องแกงของ
เครื่องแกงของกัวนุ่มเครื่องแกงส้มพิเศษนะเครื่องพริกสดนะคะ
ขนมนะ อันนี้มีคนสั่งไปกินติดใจสั่งแล้วสั่งอีกนะครับเนี่ยอร่อยนะ
สั่งแล้วสั่งอีกเขาชอบมากเครื่องแกงพริกสดนี่อร่อยมาก
แกงส้มพริกสดนะ
เนี่ยปลานี่1 กิโลเราใช้เครื่องแกงประมาณขีดนิดๆนะขีดหนึ่งด้วยนิดหนึ่ง แต่เยอะไม่ได้นะมันเผ็ดนะของกัวนุ่มนะรสเข้มรสมันเต็มต้น
เข้มข้นนะแล้วก็กะปิก็ของเราเหมือนเดิม
และกะปิของก็หนุ่มเหมือนกันกะปิเนี่ย
กะปิดี
กะปิดี
ทำ
ขายไม่นั่นเลยนะลูกค้าติดใจเหมือนกัน
แกงได้ทำน้ำพริกได้ผัดได้ทำได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง แล้วก็เครื่องแกงส้มนี้ซื้อไปไว้ได้เลย เป็นสามัญประจำบ้าน
ฟีดเอาไว้ในตู้เย็นไว้ได้เป็นปีนะ
คน เครื่องแกงส้มอย่าตกใจว่ากินแต่แกงส้มกินแต่แกงส้ม ปักใต้เราแกงส้มกับแกงหมูปลาเท่านั้นนะ
แกงสามัญประจำบ้าน
แกงสามัญประจำบ้านแกงส้มกับแกงหมูปลาเนี่ยเขาเรียกแกงสามัญ
เดือนหนึ่งมี26วันแกงส้มกี่วัน
แกงส้ม
ไอเดือนหนึ่งมี30วันแกงส้มกี่วัน
เอาสัก15 วัน
15เลยเหรอไม่ใช่26วันเหรอ
15มา15แล้วมาแกงบุงปลาอีกอ่ะ
แกงปรุงไป 5 วัน
แกงบุงปลาอีกสัก10 วัน15 วันสองอย่างนี้เนี่ยเป็นแกงสามัญประจำใต้คนใต้นะ นี่ไข่กะปิ
2 ต่อ 1นะสมมติแกงส้ม2ช้อนกะปิช้อนหนึ่ง
นี่สะต้องอันยักช้อนครึ่งหนึ่ง ถ้ากะปิใส่ไม่ถึงก็ไม่อร่อยนะคะพวกแกงไม่ว่าแกงอะไร เนี่ยขนาดเนี้ย
เหมือนจะเท่าๆกันเลยนะ อ๋อน้อยกว่าหน่อยนึง
ไม่เท่า น้อยกว่าหน่อยหนึ่ง เอาเราต้องไปครัวร้อนแล้ว ไอ้มันหน่อยนะหัวปลานี่นะ เสียงวันนี้ไม่ค่อยมีก่อนนะคะเสียงยังแหบแห้งอยู่ หลายวันแล้ว อันนี้เราใส่ลงไปแล้วนะส้มไฟนะต้องไปต้มกับน้ำให้มันเดือดก่อน ต้มน้ำใส่ส้มไฟลงไปให้มันเดือด แล้ว
ส้มแขกนี่มันจะมีความหอมหอมนะ
หอมถ้าเราตั้งน้ำเราใส่ลงไปก่อนแล้วมันจะ ความเปรี้ยวมันจะได้ออกมาก่อน ออกแล้วมันหอมด้วยนะ ใส่แกงหอม เราใส่เครื่องแกงไปได้เลยนะคะ
ใครไม่สะดวกจะซื้อเครื่องแกงส้มก็มันมีวิธีสอนทำแล้วนะลองไปหาดูนะ แต่ถ้าใครอยากสะดวกก็อยากกินรสชาติแบบจี้เพ็กสั่งได้เลย
สั่งได้เลย
ตามเบอร์โทร ไลน์ด้านล่างนะครับสั่งมาได้เลย
แต่ละบ้านแต่ละภาคนี่โดยมากแกงส้มเป็นแกงสามัญประจำบ้านนะ มันจะไม่เลี่ยน
คนใต้ไม่มีแกงเหลืองนะ คนใต้มีแต่แกงส้มนะ
แกงส้ม
บางคนบอกเป็นแกงเหลืองก็แล้วแต่เขาเรียกนะแต่ว่าถ้าภาคใต้เขาจะไม่เรียกแกงเหลืองนะ
แกงส้มแกงส้มนะน้องนำมาแกงเนี่ยส้ม
ที่นี่เขาเรียกแกงส้ม คนภาคกลางเขาอาจจะเรียกแกงเหลืองแต่ที่นี่ไม่ใช่นะที่นี่เขาเรียกแกงส้ม
เราจะใส่นี่ก่อนนะคะหน่อตัวดอง ต่อไปใส่ยานัด
แต่ว่าตอนนี้ใส่ไปได้เลยเพราะว่าของภูเก็ตมันแข็งอะนะ
มันไม่เละ
เดี๋ยวมันจะไปสุกพร้อมๆกับ ปลานะ
ก็แกงชิ้นใหญ่ๆนะหัวปลานะมันจะได้ไม่เละเนี่ย นี่บ้านเราภูเก็ต140 บาทต่อ1 กิโล
ไหนขอดู
นะ1 กิโล140 บาทตลาดเกษตร หัวใหญ่นี่ทั้งหมดนี่140 บาทเอง1 กิโลน่ากินนะ ต้องเอาชิ้นใหญ่ๆถ้าชิ้นเล็กมันจะเละเวลาแกงนะ เคล็ดลับแกงนี่ต้องให้เขาสับมาชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เอาทั้งชิ้นเลย
นี่ของจี้เพ็กนี่ยังไงก็ต้องรอให้น้ำเดือดนะวันนี้ดูรายการ หนึ่งที่มีเด็กมาแกงให้ดูเด็กก็ใส่ไปเลย ใส่ทั้งเครื่องใส่อะไรใส่หัวใส่เนื้อปลาลงไปเลย แล้วเด็กเขาถามว่าทำไมถึง ไม่รอให้น้ำเดือดเด็กบอกว่าเดี๋ยวใบมะกรูดมันก็ไปดับกลิ่นปลาหมดไม่เป็นไร แต่ลูกว่ายังไงก็ต้องรอน้ำเดือดนะ
ต้องให้เดือดไม่เดือดมันคาวนะ
เขาใส่ลงไปถึงเขาคนเลย
มันจะคาวนะ
แต่น้องที่มาแกงเขาบอกว่า ใส่เลยของเขาเดี๋ยวใบมะกรูดจะไปดับกลิ่นเอง
จังหวัดไหนอะ
มีเด็กมาแกงให้ดูในรายการหนึ่ง <laughs> ก็แล้วแต่เขานะแต่ว่าถ้าเป็นของจี้เพ็กเนี่ยต้องรอน้ำเดือดแบบนี้นะ
คนรุ่นโบราณมาก็ต้องรอให้น้ำเดือด
ใช่เพราะว่ามันมี
แล้วการใส่ปลาลงไปนะคนทันทีก็ไม่ได้เคล็ดลับ
ขาวนะ
คาว ถ้าคนที่ว่าเขาเมื่อไม่เคยรู้จักเท่าไหร่
นี่เป็นปลาทะเลนะภูเก็ตเป็นปลาทะเลนะ
เหมือนกันน้ำจืดน้ำทะเลมันเหมือนกันหมดกลิ่นคาวมันจะออกมาทันทีเลย
เทคนิคต้องเชื่อคนโบราณนี่
คือลูกๆหลานๆก่อนที่จะใส่ปลาลงไปเนี่ยต้องให้น้ำพุ่ง คอยดูนะ จี้เพ็กจะหย่อนปลาไปแล้ว
เนี่ยต้องให้เดือดนะงี้นะ
รุ่นอากงอาม่าเรา
แล้วก็อย่าเพิ่งคนด้วยนะใส่ลงไปก่อน
รุ่นอากงอาม่ารุ่นพ่อแม่ตายายก็ต้องอย่างเนี้ย ทำไมบางทีเราไปกินที่ไหนมามันคาวอุ้ยตาย มันแค่ของเขาแค่ของเขาเราต้องเป็นอย่างนั้นแหละแน่นอนเลย ของเราต้องเอาทำโบราณโบราณหน่อย ทุกอย่างของคาวๆที่เราแกงนะ หมูเห็ดเป็ดไก่ก็เหมือนกันใส่แล้วเราต้องรอ
ใครไม่เชื่อก็ลองดู
ทีนี้ค่อยๆกลับด้านลงไป อย่าเยอะนะ
แกงส้มภูเก็ตจะมีตัดน้ำตาลหน่อยๆนะ
นิดเดียวนะจะไม่เยอะนะอันนิดเดียว
บางจังหวัดเขาจะไม่ตัดน้ำตาลนะผมกลับชาตินะไม่ได้พูดนานแล้วนะผมกลับชาตินะ
กลับชาติมาเกิด
ใครชอบก็ใส่ใครไม่ชอบก็ใส่นะ
ลุนาวลุนาว ความเค็มนี่อะไรไหมเรายังไม่กล้าเติมอะไรออกมาแล้ว
เค็มใช่ไหม
ทั้งมันเคยด้วยเครื่องด้วยความเค็มมันจะออกมาแล้วเนี่ย หน่อถั่วด้วยหน่อถั่วก็เค็มๆเปรี้ยวๆโอ้รสชาติดีมาก พอดีเป๊ะเลย
ไม่ต้องเติมอะไรนะ เติมน้ำตาลอย่างเดียว น้ำตาลชูรส
น้ำตาลชูรสไอ้กับมะนาว ยังไม่ค่อยเปรี้ยว
สีสวยนะนี่สีแบบว่า
นี่แหละแกงส้มโกนุ่ม
เป็นขมิ้นนะ
สั่งไปกินได้เลยแกงส้มโกนุ่ม
หอมขมิ้นนะ
สีจะสวยงามเราทำได้เครื่องสด พริกสด สุดยอด รสชาติสุดยอด โอ้โหสองดุนก็พอแล้วอิ่มนะ
กะปิน้ำพริกอย่างดีทำน้ำพริกได้แกงได้ผัดได้หอมอร่อยทุกรูปแบบพริกแกงก็มีเครื่องแกงส้มเครื่องแกงกะทิแกงเขียวหวานแกงผัดเผ็ดแกงคั่วกลิ้งแกงมัสมั่นแกงไตปลาแกงปูเครื่องแกงข้าวหมกไก่ ปลาชิงช้างทอดกรอบกุ้งแห้งเกรดเออย่างดี ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำของจันแสง ซอสสามรสเต้าซี่เส้นหมี่ฮกเกี้ยนหมี่หุ้นหมี่ซัวน้ำชุบคั่วไตปลาแห้ง เคยเจี้ยนอร่อยพร้อมคลุกข้าวกินได้เลย น้ำไตปลาปรุงสำเร็จ เหยาะขนมจีนหรือเหยาะลงบนข้าวหรือเติมน้ำเติมผัก ใส่ปลาย่างก็พร้อมอร่อยได้เลย
เจ๊เพ็กจะชิมให้ดูแล้วนะจ๊ะ เอาบ้างใหญ่ๆเลย นั่นปลามงเนี่ยที่ว่ามันมีเนื้อเยอะตามหัวมันเห็นไหม เนื้อออกมาเยอะถ้าหัวปลาขาวไม่ค่อยมีเนื้อ แต่จะกินหัวปลามงดีที่สุด เนื้อมันเยอะนะ เคล็ดลับไปซื้อหัวปลามงกินดีกว่าถ้าหัวปลาเก๋า มันไม่ค่อยมีเนื้อมันมีแต่หัว เนื้ออร่อยปลามสดเนื้อหวานเนี่ย ยอด จะกินให้แน่ดูนะหน่อถั่วนี่ยิ่งอร่อย
รสชาติหน่อถั่วเป็นยังไงครับ
มันออกเปรี้ยวๆหวานๆเปรี้ยวๆเค็มๆนะหน่อถั่วดองเนี่ย เขากินขนมจีนก็ได้
มาทำเป็นผักเจ็ดก็ได้นะ
ย่านัด อร่อยกินดี ทำตามได้เด็กๆนะคลิปนี้ไม่ยากนะจี้เพ็กก็ขอขอบคุณ FC ของจี้เพ็กด้วยแล้วก็อย่าลืมลูกค้าคนหนุ่ม ฝากสินค้าคนหนุ่มด้วย มีทั้งเดี๋ยวนี้นะเราทำตัวเพิ่มขึ้นมานะมีทั้งน้ำพริกกุ้งเสียบนะคะ น้ำพริกกุ้งเสียบอร่อยนะไว้ได้นานนะ พกพาหรือซื้อฝากเพื่อนฝูง กำลังดีนะไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็มีกะปิมีแกงส้มอะไรของคุณยังขายเหมือนเดิมแกงไตปลาแห้งอะไรของจี้เพ็กยังขายอยู่เหมือนเดิม ขอบคุณ FC จี้เพ็กขอบคุณลูกค้าคนหนุ่มด้วยสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย